ก็เมื่อวานนี้มีประเด็นที่สะเทือนโซเชียลมีเดียและวงการกีฬา
ครับ
ก็คือการประกาศถอนตัวออกจากทีมชาติไทยในชุดเอเชียนคัพของเอกนิษฐ์ ปัญญานะคะ โดย การถอนตัวนี้ให้เหตุผลมาว่าเป็นการถอนตัวเพื่อจะขอกลับไป pre-season กับสโมสรต้นสังกัดก็คืออุราวะเรดไดมอนด์ซึ่งจากมันมีการเปลี่ยนโค้ช
อุราวะเรดไดมอนด์ อืม อ่า
เปลี่ยนโค้ชใหม่เข้ามาทำให้เขาเรียกนักเตะไป pre-season เหมือนเรียกดูฟอร์มและทางน้องก็มองว่ามันเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญก็เลยตัดสินใจที่จะขอถอนตัวจากทีมชาติ
อืม อือฮึ
ไป pre-season กับสโมสร
ครับ
เพื่อให้เขาเห็นแล้วก็เพื่อที่จะ ก็มันส่งผลต่ออนาคตอะประมาณนี้ ทีนี้พอข่าวนี้ออกไปปุ๊บโอ้โห
แน่นอนอยู่แล้วเอเชียนคัพไง
ความรู้สึกแรก
บอลโลกไง
ความรู้สึกแรกก็ต้องยอมรับว่า
อืม
เป็นแฟนบอลเนาะน้อยใจว่าเฮ้ย
อืม อันนี้อันนี้ first
อันนี้อันนี้แน่นอนความรู้สึก แรกอยู่แล้วเชื่อว่าแฟนบอลก็รู้สึก
first feeling เฮ้ย คือเสพปุ๊บเนี่ยอ่านปุ๊บ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้วิเคราะห์
อ่ายังยังไม่ได้มีสติ
ยังไม่ได้คิดวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นมีสติใดๆทั้งสิ้น
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมอ่ะถูกไหม
เพราะอะไรรู้วะเพราะว่าชนาธิปเจ็บ
ใช่แล้วเราก็มองเราคุยกันใน Sport Club
อ่าทุกคนเรามองเออเช็คบุ๊ก
ว่าเนี่ยบุ๊กเนี่ยแหละมาแทนเฮ้ยต้องนี่นี่นี่วางอย่างนี้อย่างนี้
ตัวหลักเลย
แล้ว เชื่อว่าแฟนบอลทุกคนก็รู้สึกประมาณกันคือจังหวะแรกมันคือเฮ้ยทำไมอะไรยังไง
มันเฮ้ย คือมันเฮ้ยเพราะเพราะว่าพอเป็นทีมชาติไทยเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกว่า เอ่อเด็กไทยเนี่ย พอขึ้นมาเล่นสโมสรเนี่ยเป้าหมายหลักเลยคือ
อืม
ทีมชาติไทย
อืม
พอคุณถอนทีมชาติเพราะเล่นสโมสร เหรอเพราะจริงๆคือเคสเดียวกับสุมาณัฐเหมือนตา
อ่ะ
กับการที่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวนัดนี้แต่น่าอุ่นเครื่องไง
แต่นั้นอุ่นเครื่องไงที่บอกว่าต้องต้องไปกับ
<laughs> วงเล็บ
โอ เอชเวิลก่อน
เฮ้ยโอเอชโรเวนเขาเปลี่ยนโค้ชครับ
อืม
ขอหน่อยฮะอันนี้บอลเกมอุ่นเครื่องอ่ะโอเคแต่ของเอกนิษฐ์เนี่ยเอเชียนคัพสี่ปีครั้ง แล้วก็ฟบลเนี่ยนะ
คือ
<laughs> ฟุตบอลโลกเลยนะ
ใช่คือคือทีเนี้ยทีเนี้ยโหแน่นอนพอกระแสมันแรง
อืม
มากๆขึ้นเนี่ย ก็มีหลายคนก็พยายามหาว่าอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นถามจริงมีคนมีคนก็
อ่า น้องตัดสินใจเองหรือเปล่า
น้องหนึ่งน้องตัดสินใจเองหรือเปล่าสองทำไมให้เหตุผลแบบนี้มองไปเรื่องของการจัดการมันก็พยายามหาสารพัด
อืม ใครบังคับไหม
เออเหตุผลอะไรมาอย่างเงี้ยแต่คือถามว่าเรื่องนี้ต้องมองสองมุมนะ
เออ อืม ครับ
ในมุมของแฟนบอลหรือในมุมของคนที่เชียร์ทีมชาติไทยน้อยเรารู้สึกอยู่แล้วล่ะว่า
อืม
แล้วทำไมอ่ะนี่คือทีมชาติไทย
อืม อืม
ทำไมมีคนไปเปรียบถึงเคสของเอ่อเอนโด ของ
ซอน
ที่แบบกำลังดีกับเออหรือซองฮึงมินตอนที่ต้องใส่ไอตัวกาดอะ
ซอนเฮงมินอ่า อ่าลงเล่น
เจ็บมาก็ยังต้องสู้เพื่อทีมชาติแต่ทำไมในเคสแบบนี้เราให้ความสำคัญหรือว่าเด็กรุ่นใหม่มองกับความเป็นทีมชาติไทยน้อยไปหรือเปล่าอันนี้คือกระแสฝั่งของที่
อืม โดนแน่นอนอืม ซึ่งเอาจริงๆแฟนบอลถ้า ฟังปุ๊บแล้ววิจารณ์อย่างเงี้ยถามว่าคำวิจารณ์ผิดไหมไม่ผิดเลยนะเพราะอะไรฮะถ้าเราเปรียบเทียบระดับโลกโซนเฮงมินนี่กัปตันสเปอร์
อืม ใช่
การที่จะยอมถอดออกมาปุ๊บเพื่อไปรับใช้ทีมชาติทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเกาหลีใต้นี่ถ้าไม่นับญี่ปุ่นเต็ง
อืม ใช่
เล่นยังไงก็
ใช่คือเขาเขาเต็งมาอยู่แล้ว
เล่นยังไงไม่มีเอาจริงไม่มีซนหรือ ญี่ปุ่นไม่มีมิโตมะก็เต็ง
อืม
แต่มันคือจ็อบ
แต่ในอีกมุมหนึ่งในอีกมุมหนึ่งที่เมื่อกี้ใน เอส เอ็ม เอส ก็มีอันนี้คือในฐานะเราเป็นสื่อเนาะพูดเราพูดให้เห็นทั้งสองมุมแล้วกันในอีกมุมหนึ่งที่เมื่อกี้ทาง
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอส แฟนบอลก็ส่งมาว่าก็ต้องเข้าใจเขาในเรื่องของ นี่คืออนาคต
อ่า
นี่คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ
คือสถานการณ์ของอุราวะ เรด ไดมอนด์กับเอกนิษฐ์ ปัญญาในช่วงหลังเนี่ยโอ้โหไม่ดี
มันดันอยู่ในหัวโค้งที่ไม่ดีเมื่อก่อนเนี่ยสมมติมันมาการันตีโอเคแต่พอวันวันที่สโมสรมีการเปลี่ยนแปลง
อืมใช่ อ่า
ผู้จัดการทีมคนใหม่มา
กังวลอืม
ระบบการทำทีมใหม่ ปัญหานี้ไม่ใช่แค่ว่า เอกนิษฐ์เจอนะเจเจอมาแล้วนะ
อือฮึ
ถูกไหมพอเปลี่ยนทีมเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนระบบ
อืม ไปคาวาซากิอ่า
จากที่เออจากที่มันกำลังอยู่ดีๆชีวิตก็พลิกผัน
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นสิทธิ์ของน้องไหมที่จะคิดในมุมนี้และอาจจะด้วยเหตุผลปัจจัยอื่นที่เข้ามาสนับสนุนและ
ครับ
ทำให้ต้องตัดสินใจแบบนี้ ก็ก็เป็นเหตุผลที่ตัวเขาเองก็ตัดสินได้เพราะนี่คือการตัดสินใจของเขาแต่ต้องยอมรับหนึ่งว่าอย่างว่าการออกมาประกาศแบบนี้ การที่ไม่ออกมาหาเหตุผลที่มัน support หรือการ ไม่บอกแบบนี้ตั้งแต่ก่อนเรียกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนจะคิดกันน่ะมันส่งผลยิ่งใหญ่ต่อ ต่อภาพของเขาเองอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องมองลึกลงไปมากกว่านั้นครับอันนี้คือเรารายงานตามตามที่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่นิน่าพูดคือสองมุม
อ่าใช่ตาม อืม สองมุม
ซ้ายกับขวาให้ให้เราวางใจเป็นกลางใช่ไหมแต่ว่ามันมีข้อเท็จจริงไง
อืม อืม
แฟกต์คือ มันมีตารางออกมาแล้ว
ใช่
ว่า เอกนิษฐ์เนี่ยตบปากรับคำคืออันนี้เท่าที่เขาบอกสเกดูมานะจริงๆลึกๆผมก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเหมือนเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังอ่าเล่าให้เพื่อนฟังซึ่งจริงไหมก็มันคงมีแต่ตัวเขามั่งที่รู้นะฮะผมว่าเขาก็ต้องกดดันนะตอนนี้เขาก็อาจนั่งเครียดอยู่ได้นะฮะเพราะจริงๆผมเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนไม่มีใครไม่อยากเล่นทีมชาติหรอกแต่ว่าอันนี้อันนี้พูดในมุมตารางก่อนว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่า
เรารู้มาก็เล่าให้ฟังน่ะ อืม ใช่
วันนี้วันที่เท่าไหร่แปดป่ะ
อืมแปดแปดมกรา
เอกนิษฐ์อ่ะมี โปรแกรมอ่ะต้องเข้ามารายงานตัวที่โรงแรมวันที่เจ็ด
อืม
ซึ่งไม่ได้ปฏิเสธตั้งแต่แรกไง
ใช่นี่นี่คือประเด็นที่ต้องต้องยอมรับไงว่า
แล้วพอไม่ได้ปฏิเสธตั้งแต่แรกเออ ไม่ได้บอกว่าไม่มาตั้งแต่แรก
พอมันเป็นแบบเนี้ย มันมันมีแรงกระแทกเกิดขึ้นแน่นอน
พอถึงเวลาที่จะต้องมาปุ๊บเหมือนคุณต้องเข้าห้องสอบอ่ะเอาคุณหายตัวอย่างเงี้ยมันไม่รอดอยู่แล้วไง
ใช่ ใช่แล้วแล้วเหมือนกับว่าจริงๆมันมี การเหมือนแบบว่าเฮ้ยอยากให้มาชี้แจงเหตุผลด้วยตัวเองแต่ก็
อ่าโดนใครบังคับไหม
ก็ก็ก็กลายเป็นว่าเหมือนแค่ก็แค่ส่งคำยืนยันมาว่าก็ขอถอนตัวด้วยเหตุผลนี้
อ่าอิชิอิก็ต้องยอมรับ
ก็ต้องยอมรับก็เรียกพี่ชาวทรามาแทนนะคะแล้วก็เก็บตัวซ้อมซึ่ง
อืม อืม
อันเนี้ยอันนี้อันนี้ฟังในมุมมองส่วนตัวแล้วนะ
ครับ
คิดว่าหนักเหมือนกันสำหรับตัวของเอกนิษฐ์เพราะแทนที่จะได้ไปโฟกัส ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้แย่เลยตอนนี้
กับสโมสรอย่างที่ต้องการถูกไหม
หั่นไปเรื่อยเลยนะอืม
มันกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้สภาพจิตใจจะเป็นยังไงกับกระแสที่มันเข้ามาบางคนนี่โห จัดหนักจัดเต็มซึ่ง โซเชียลมีเดียมันเป็นอย่างนี้ไงสิ่งที่ต้องทำคือน้องก็ต้องออกจากโซเชียลมีเดียไปก่อนในช่วงเนี้ย
อืม ใช่ ใช่
คือใครก็ตามที่อยู่รอบตัวที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจจะเป็นตัวน้องเองเลยก็ตามก็ต้องยอมรับว่านี่คือผลที่ตามมา
ครับ
ส่วนแฟนบอลโกรธเคืองมีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันก็เป็นความเขาเป็นความหวัง
ใช่แต่ก็อยากให้ให้ให้มองในมุมของ
อืม
อยากให้มองในมุมถ้าเป็นเราดีกว่า
อืม
if
ถ้าเป็นเรา
he were you อ่ะ
หน้าที่การงานกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออันนี้มองแบบมุมถอยออกมาเลยนะ
อือ
หัวเลี้ยวหัวต่อสุดๆเลย ต้องตัดสินใจว่าเอาไง save save เราหรือ
ผมว่าเขาไม่มองแค่เรื่องเงินและอนาคตนะพี่ตินาผมเชื่ออย่างนั้น
save อืม
ถ้ารู้จักเอกนิษฐ์ ปัญญาจริงๆนะ เขา เขา เรียบร้อยนะ
ใช่เขาน้องเป็นคนแบบ
<laughs> เข้าใจอ่ะ อย่างนี้
เงียบ
ถ้าการเรียกติดทีมชาติถ้าเราไม่ไม่ไม่เจาะจงไปที่บุคคลนะการเรียกติดทีมชาติจะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธผมยกเคสเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันดีกว่า
ๆอืม อืม
แล้วคุณผู้ชมลองไปคิดต่อเองเฟอร์กี้เนี่ยนะฮะ ถามว่ามีอิทธิพลไหมโอ้ย ให้เด็กๆมันไปคิดกันเองเนี่ยมันจะติดทีมชาตินู่นนี่นั่นอ่ะ ห้ามนั่งกินข้าวกับนักเตะลิเวอร์พูลพวกเองเข้าใจไหม ในแคมป์ถ้าใครหลุดไปนะกลับมาโดนไล่ออก
อืม อืม
คุณเข้าใจปะคือไม่รู้ไงว่ามีใครไปบอกหรือเปล่าไง
อืม คือ
ถ้าปฏิเสธมันต้องปฏิเสธตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ป่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่
ถูกป่ะ
ถ้าชีวิตผ่านดราม่ากันมาหลายเหตุการณ์เนาะเราจะรู้สึกว่าเราไม่ควรมองอะไรจากมุมเดียวแล้วตัดสินใจ
เออมันไม่ เออมันมันมองด้านเดียวไม่ได้ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าถามคุณผู้ชมถามว่าป๊อปกันเนี่ยคิดยังไงเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ไม่ไม่รู้จะคิดยังไงเพราะเราไม่รู้ รอบด้าน
ถ้าเป็นผม ผมมั่นใจว่าเอกนิษฐ์ไม่ได้ถอนตัวคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงหมายถึงไม่ได้ตัดสินใจเองคนเดียว
เขาไม่ได้ตัดสินใจ ถ้าเขาตัดสินใจจริงเจ็บจริงหรือก็อยากไอ้นี่จริงเป็นผมผมพูดแต่เนิ่นๆเพราะผมรู้ว่าถ้าคุณถอนไปที่เจ็ดแล้วเขารวมตัวที่แปดผมเละ
อืม อืม
แล้วก็อย่าลืมนะไอ้โปรแกรมที่เตะอยู่เนี่ยโอกาสชนะมีเหรอแล้วถ้าแพ้เนี่ยบุ๊กไม่เละเหรอเละกว่าอีก
อืม อืมอืมอ่ะอันนี้มองในมุมมุม
อ่าผมผมมองว่าเอกนิษฐ์ไม่ได้ถอนตัวคนเดียว
อืม
นอกนั้นผมไม่รู้
มองที่มุมบวกลบคูณหารทุกสิ่งอย่างแล้วอะไรอย่างนี้
ผมอาจจะต้องไปปรึกษาไงสี่คน
แต่ถ้าอย่างที่บอกอ่ะเราก็ต้องเคารพในความโกรธเคืองของ
อ่าแฟนบอลอันนี้แฟนบอลก็ไม่ผิดด้วย
แฟนบอลอันนี้เป็นสิ่งที่ เราเชื่อว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิด
แต่ผมว่าแฟนบอลไม่ควรด่าเอกนิษฐ์คนเดียวนะ
แรงแรงแบบนี้ขึ้นมาอืม
เอกนิษฐ์มีสังกัดนะครับและเอกนิษฐ์มีสังกัดมากกว่าหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
เอกนิษฐ์เป็นสังกัดมากกว่าหนึ่ง
อืม
ถ้าถ้านับนะสโมสร สโมสรสองทีมชาติหนึ่งเท่ากับสามองค์กรอยู่ข้างหลังเขานะฮะ
อ่า สามปาร์ตี้ สามองค์กร
และสามองค์กรเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยคุณเคยเจอเปล่าที่หนึ่งบริษัทมีเจ้านายไม่รู้กี่คนนะเขามีเจ้านายกี่คน
อืม เอาเป็นว่าสุดท้าย
ใช่ไหม
เป็นสิทธิ์ที่เขาตัดสินใจได้ แล้วพอตัดสินใจไปแล้วถามว่าโอ้โหมันจะ
อืม เละเลยนะ
มันจะทีมชาติไทยก็ต้องมุดไปต่อ
อันนี้น่าสงสารนะนะ อืมใช่อันนั้นอันนั้นต้องไปต่ออยู่แล้ว
นะคะสมมุติสมมุติลองมองอย่างนี้ว่าสมมติเอกนิษฐ์ลงไม่ได้ด้วยเหตุผลอื่นทีมชาติไทยก็ต้องไปต่ออิชิอิก็มีหน้าที่ต้องแก้ปัญหากับตรงหน้าไปอ่ะเรียกพิชามาแทน
อืม
เรียกนักเตะเข้าปัญหาทีมชาติไทยยังมีอีก มากมายที่รออยู่